หลักๆนะครับในโปรแกรมก็จะมีฟังก์ชันสำหรับ3 process ครับ1นะครับก็คือสำหรับรับกล่องจากจุดเริ่มต้นครับ2นะครับก็คือรับส่งกล่องจากช่องต่างๆครับแล้วก็3นะครับก็คือจะส่งกล่องไปที่จุดหมายปลายทางนั่นเองครับ โดยนะครับจะนำค่าเซ็นเซอร์ที่ได้มาเข้าเงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็ force ค่าครับให้ actuator บน ITS PLC ทำงานครับ โดยใน process ที่1นะครับก็จะมีการเช็คค่าของเซ็นเซอร์ 3 และ 6 ครับเพื่อให้ไปรับของที่จุดเริ่มต้นได้ครับแล้วก็จะใช้ step นะครับเพื่อส่งไปยังขั้นตอนต่อไป ในส่วนของการยกของนะครับก็จะเช็คค่าของเซนเซอร์ 2 5 และ 3 เป็นหลักครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการสั่งให้ actuator ทำงานครับ โดยเมื่อจบ process แล้วนะครับค่าของ step เนี่ยก็จะกลับไปเป็น0ครับเพื่อรอคำสั่งต่อไป ถัดมานะครับใน process ที่ 2 ก็จะทำการเช็คค่าของเซนเซอร์ที่ 3 ครับเพื่อเช็คว่ามีกล่องจริงไหมครับ จากนั้นนะครับในการเคลื่อนที่เนี่ยเราก็จะเช็คค่าของเซนเซอร์ 1 ครับ โดยเมื่อถึงจุดที่ต้องการแล้วนะครับเซนเซอร์ 1 ก็จะทำงานครับ ซึ่งก็จะส่งต่อให้กับเซนเซอร์ที่ 4 5 นะครับ เพื่อทำการยกของออกไปยังคลังนั่นเองครับ หลังจากเสร็จงานแล้วเนี่ยเซนเซอร์ 3 ก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่าแขนยกกลับมาที่เดิมหรือยังนะครับ โดยเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ค่าของ step นะครับก็จะกลับไปเป็น0เช่นเดียวกับ process 1นั่นเองครับ สุดท้ายนะครับ process ที่3นะครับก็จะคล้ายคลึงกับ process ก่อนหน้าครับ แต่เรานะครับจะสนใจการทำงานของเซนเซอร์ 7 นะครับหรือจุดส่งออกเป็นหลักครับ จากนั้นนะครับก็จะดูสถานะว่ามีกล่องอยู่ไหมนะครับเหมือนเดิมเลย แต่ก็จะตัดขั้นตอนในส่วนของการเลือกตำแหน่ง 1-50 นะครับบน warehouse ออกไป แล้วก็จะนำไปยังจุดส่งออกเลยนะครับ ในส่วนของ main โปรแกรมนะครับก็จะมีการส่งค่า mode select นะครับเพื่อให้ receive on ของแต่ละ process ทำงานครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ process 2 ครับเพื่อตำแหน่งโดยใช้ตัวแปร location นะครับ ซึ่งในการ force ค่าของ mode select และก็ location นะครับก็จะทำการ force ผ่าน watch table นั่นเองครับ